ข่าวไทย พี บี เอส ความจริงโดยตัวจริง
การเสนอปรับกระบวนการยุติธรรมทั้งระบบนะคะเกี่ยวกับคดีข่มขืน และก็เอาจริงกับผู้ที่กระทำผิดด้วยค่ะ ในการเสวนาความรุนแรงซ้ำซ้อนข่าวข่มขืนกับสิ่งที่สังคมมองข้าม นางสาววราภรณ์ แช่มสนิท ผู้จัดการแผนงานส่งเสริมสุขภาวะผู้หญิงและความเป็นธรรมทางเพศระบุว่าร้อยละ สี่สิบสี่ ของผู้หญิงไทยนั้นเคยพบกับความรุนแรงทางเพศ แต่ว่าจะได้รับการพูดถึงเฉพาะเหตุสะเทือนใจ หรือว่าบุคคลที่มีชื่อเสียงเท่านั้น ขณะที่ปฏิกิริยาสังคมมักมองเรื่องนี้เป็นเรื่องส่วนตัว แต่ไม่มองบริบททางสังคมร่วมด้วย และมองว่าการข่มขืนเป็นตราบาปสำหรับผู้เสียหาย จึงถูกตั้งคำถามนะคะว่าผู้หญิงที่ตกเป็นเหยื่อไม่ระวังตัวมากพอ วงเสวนายังเห็นด้วยนะคะว่าการเพิ่มโทษไม่ทำให้การกระทำผิดนั้นลดลง ดังนั้นควรปรับกระบวนการยุติธรรมทั้งระบบให้มีหลักประกันว่าผู้กระทำผิดมีโอกาสถูกลงโทษสูง รวมทั้งปรับทัศนคติของเจ้าหน้าที่ให้มีความละเอียดอ่อนในการจัดการคดีความรุนแรง และเร่งรัดการดำเนินคดีให้รวดเร็วมากขึ้นค่ะ